มาดูกรณีของ BTS ล่าสุดรายงานผลประกอบการงวดไตรมาส 3 นะครับของปีบัญชี 67/68 ออกมาก็คือระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2567 มีกำไรสุทธินะครับ 3,042 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นการพลิกกลับมามีกำไรสุทธินะครับจากขาดทุน 4,762 ล้าน ในไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้า ขณะที่ตัวรายได้รวมก็เพิ่มขึ้นถึง 60.6% ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่นั้นมาจากการรวมรายได้ของบริษัท Rabbit Holdings จำกัดมหาชนนะครับหรือว่าตัว Rabbit รวมถึง Rocktech นะครับเข้ามาประมาณ 1,480 ล้านบาทนะครับนับตั้งแต่มีการทำ Tender Offer แล้วก็รวมงบการเงินมาตั้งแต่พฤศจิกายนปี 67 เป็นต้นมา สำหรับผลประกอบการงวด 9 เดือนนะครับมีกำไรสุทธิ 2,204 ล้านบาท ก็เป็นการพลิกกลับมามีกำไรเช่นกันนะครับจากที่เคยขาดทุน 5,277 ล้านในงวด 9 เดือนของปีบัญชี 66/67 ในส่วนของคุณชวดีรุ่งเรืองผู้อำนวยการใหญ่สายการเงินของ BTS นะครับก็ระบุว่าการพลิกกลับมามีกำไรสุทธิในงวด 9 เดือนปัจจัยหลักนั้นคือไม่มีการบันทึกผลขาดทุนที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวจากการด้อยค่าเงินลงทุนใน Kerry Express ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีต รวมถึงการด้อยค่าเงินลงทุนของซิงเกอร์ประเทศไทย ของทาง Rabbit นะครับซึ่งก็ถ้ายังจำกันได้
ครับผม
นะทั้งซิงเกอร์ทั้ง Kerry นี่
ใช่ครับ
กด BTS ซะยับเลยนะ
<laughs> ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีการกลับมารับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนใน J-Mart
ครับอืม
นะฮะ จากการปรับโครงสร้างการถือหุ้นของ BTS ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็เป็นผลทำให้ BTS เองมีฐานะทางการเงินนะครับที่แข็งแกร่งขึ้นรวมถึงหนี้สินสุทธิที่ปรับลดลงด้วยทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจหลังจากนี้แล้วต้องติดตามนะฮะนั่นคือกรณีที่ รัฐบาลเองเนี่ยก็มีนโยบายนะครับในการที่จะซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้าเพื่อที่จะไปกำหนดค่าโดยสารสูงสุดที่ 20 บาทตลอดสายเอาไว้ให้บริการกับประชาชน ซึ่งก็ตรงนี้เองนะฮะเป้าหมายในการดำเนินการเนี่ยก็จะต้องเกิดขึ้นภายในเดือนกันยายนปีนี้ซึ่งทาง CFO นะครับของ BTS คุณชาวดีเนี่ยก็มองว่าถ้าดำเนินการได้สำเร็จ ก็คาดการณ์ว่ารายได้จากค่าโดยสารก็จะแปรเปลี่ยนกลายเป็นรายได้จากการเดินรถและซ่อมบำรุงก็คืองาน O&M ทั้งหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ BTS สามารถลดความเสี่ยงเกี่ยวกับจำนวนผู้โดยสารลงได้
ครับ
อย่างมีนัยสำคัญนะฮะแล้วก็โมเดลธุรกิจเนี่ยจากการที่ต้องเป็นผู้ประกอบการเอง
ครับครับ
นะฮะก็คือลงทุนแล้วก็เก็บค่าโดยสารเองเนี่ย
ครับ ครับ
ต่อไปมันจะเป็นรายได้ค่าจ้างงาน O&M ซึ่งมันจะมีความเสถียร
อืมครับผม
นะฮะ มากกว่าแล้วในท้ายที่สุดอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่ากับทาง BTS ได้แล้วรัฐบาลเองก็ประสบความสำเร็จนะฮะในแง่ของการพิชิตเป้าหมายเรื่องของการ ให้บริการรถไฟฟ้ากับประชาชนด้วยราคา 20 บาทตลอดสายนะขณะเดียวกันถ้ามองไปถึงกรณีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองเนี่ยคุณธนชัย
ครับผมครับ
คือถ้ามีการเวนคืนสัมปทานตรงนี้จริงๆ
อืม
ก็จะเป็นการช่วยลดผลขาดทุนให้กับ BTS ได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยเช่นกันก็คือไอ้ผลขาดทุนตรงนี้จะหมดไปเลย
ครับผมครับ
เพราะต่อไปเขาก็ไปรับเป็นงาน O&M แทน
อืม
นะฮะซึ่งก็มองภาพรวมเนี่ยนะฮะในอนาคตเนี่ยก็ดูแล้วผลประกอบการก็น่าจะมีการกลับมาเติบโตนะฮะได้ดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับทาง BTS
แหมเท่าที่ฟังดูก็ win ทุกฝ่ายนะครับ win ทุกฝ่ายทั้งผู้ประกอบการผู้โดยสารเองก็
วินเหมือนกัน
จ่ายลดลงนะครับเหลือ20 20 บาทเนี่ยมีคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคำว่าตลอดสายเนี่ยเฉพาะสายหรือว่าถ้าเปลี่ยนจากสีน้ำเงินไปชมพูอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็อันนั้นก็คือไม่ได้อยู่ใน20 บาทใช่ไหมฮะใช่ไหมครับครับอืม
อันนั้นเป็นคำถาม
เป็นคำถาม
ที่เดี๋ยวจะต้องไปกระเทาะกันให้มันตกผลึก
อ่าครับ
ว่าไอ้20 บาทเนี่ยมันก็คือหมายถึงทุกสายเลยไหม
อ่า ใช่
บัตรใบเดียวตั๋วร่วม
อ่า
ใช่ไหม20 บาทจ่ายเนี่ยจะไป
ผมนั่งจากสุทธิสารสายสีน้ำเงินไปต่อ BTS เพื่อที่จะไปสำโรงอ่า
ก็โดยหลักการมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> อ่า
ผมว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ของจริงออกมาจะเป็นยังไงเพราะมันก็ฟังดู
ใช่ใช่ใช่ ครับอ่ะ
too good to be true อ่ะมันฟังดูดีเกินไปหรือเปล่า
อืมอืม ใช่ครับ
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ยนะโอ้โหผมว่างานนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ยงคงกระพันอย่างน้อย
โอ
ฐานเสียงในก้ทมนี่กลับมาแน่นอน
ครับผม
<laughs> แต่อย่าว่ากันนั้นเลยนะมันเป็นมิติทางการเมืองผมว่าเอา ตามบรรทัดฐานของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ครับอืม
แน่นอนรัฐบาลก็ต้องมีส่วนอุดหนุนนะฮะประชาชนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางไปทำมาหากินทำมาค้าขายต่างๆซึ่งก็แน่นอนมันได้หลายมิตินะคุณธนชัย
ใช่ใช่ ครับ อืมอืม
ทั้งเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับประชาชนนะฮะทั้งในแง่ของการลดมลภาวะ
คือผมมองว่าน่าจะตัดสินใจช่วยในการตัดสินใจในการที่จะให้คนเนี่ยใช้รถส่วนตัวน้อยลงด้วย
น่าจะมีนัยยะเลยนะ
โอ้ผมว่ามีผลมากๆมีผลมากๆนะครับ
แล้วก็ภาวะจราจรติดขัดแออัด
ครับ
ก็จะลดน้อยหายลงไปด้วย
ครับแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าคุณจะต้องไปเพิ่มขบวนรถไฟฟ้าให้มันถี่ถี่ขึ้นอ่า
เพราะว่าอันนี้คือศึกษาบทเรียนมาจากตอนที่เปิดได้ขึ้นฟรี7 วันถูกไหม
ใช่ใช่
โอลหม่านเลย
โอ้ต้องรอทีสามขบวนถึงจะได้ขึ้นนะคุณบุรพา
ฝุ่นตลบแต่นั่นมันฟรีไง
ใช่เออ
ถ้า20 บาทก็อาจจะลดลงหน่อยแต่ก็เยอะขึ้นกว่าในปัจจุบันนี้แน่นอน
อ่าครับผม ครับครับนะ
นะ ก็ติดตามดูนะฮะก็มองภาพไปข้างหน้าก็ค่อนข้างจะสดใสแล้วก็ในแง่ของการติดตามทวงถามหนี้จากกทม
อืมครับผม
ก็ดูจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ
ครับ
ก็หลังจากนี้เดี๋ยวดูว่ากทมเขาจะมีการทยอยชำระไอ้ส่วนที่ค้างอยู่เนี่ยออกมาอย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่ก็น่าจะมีความคืบหน้าชัดเจนเพิ่มเติมในเร็วๆนี้